นำเข้ารองเท้า sneaker จากฮ่องกงมาไทยนะครับผม ก็บริการนำเข้ารองเท้า sneaker จากฮ่องกงมาไทย ฮ่องกงเป็นแหล่งรวมรองเท้า sneaker ของแท้และหายาก Limited Edition จากทั่วโลกทั้ง Nike Adidas New Balance OnitsukaTiger Vans Converse Yeezy และแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Balenciaga Gucci AlexanderMcQueen หรือ GoldenGoose ซึ่งมักมีสต็อกเฉพาะรุ่นที่ไม่นำเข้ามาในตลาดไทยโดยตรงนะครับ ข้อดีของการนำเข้ารองเท้าจากฮ่องกงราคาดีกว่าซื้อในไทย เพราะฮ่องกงเป็นเขตปลอดภาษีนะครับ ร้านแนะนำในฮ่องกงก็มีหลายร้านเลย Kick Cross SoleStage HK จุ้ย HK จุ้ยฮ่องกงนะครับ Foot Locker ฮ่องกงนะครับ คือที่ฮ่องกงอ่ะเป็นเขตปลอดภาษีทำให้สินค้าที่ฮ่องกงมีราคาถูกกว่านะครับท่านที่ไปช้อปปิ้งฮ่องกงหรือจะส่งมาไทยก็ได้หรือจะซื้อออนไลน์แล้วส่งมาไทย ก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจเกียวต้นอิมพอร์ต LINE Official @272VXIPR นะครับหรือที่อีเมล ton_geal@hotmail.com นะครับหรือสแกน QR Code ได้ที่นี่ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ